อัปเดตล่าสุดเงินช่วยเหลือชาวนาจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่ รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาท กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันพุธที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับดับฝันศูนย์ข้าวชุมชน ปาโมทย์ณัฐวุฒิอัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุดแจ้งข่าวดีพลิกมติงบกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านปรับเปลี่ยนให้ธกส.โอนเข้าบัญชีชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่ รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทยันไม่ทิ้งไร่ละ หนึ่งพัน บาทนบข.ประชุมถามทันที นายปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าเงินช่วยเหลือชาวนาอัปเดตล่าสุดได้รับข่าวดีจากคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎร เงินงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทที่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ให้ปรับเปลี่ยนเป็นจ่ายเงินตรงให้ชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทรับสูงสุดไม่เกินห้าไร่ก็คือ สามพันห้าร้อย บาท ให้โอนเข้าบัญชีธกส.ถึงชาวนาโดยตรงส่วนชาวนาจะนำเงินไปซื้ออะไรหรือจะไปรวมเงินกันซื้อเครื่องจักรภายหลังเป็นเรื่องของแต่ละที่ไป โดยให้ตัดคำว่าศูนย์ข้าวชุมชนออก การได้เงินเบื้องต้นก็ยังดีกว่าที่จะให้เงินผ่านศูนย์ข้าวชุมชนอย่างไรก็ดีหากมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.เมื่อไร จะทวงถามเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนทันที สมาคมก็จะเดินหน้าเพื่อช่วยเหลือชาวนาทั้งประเทศ และก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐวุฒิและคุณประภัสร์โพสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งชาวนาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ ทางสมาคมยืนยันว่าจะทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวนา ไม่เอาชาวนาไปเล่นการเมือง เป็นเครื่องต่อรองนักการเมือง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ